ครับ สวัสดีครับ สงสัยกันไหมครับว่าในฟาร์ม Morning Moon ของเราเนี่ยนะครับ จะสามารถทราบได้อย่างไรครับว่า ในฟาร์มของเรามีมูลค่ากันอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งมือเก่าคนที่เล่นอยู่สักพักใหญ่ๆแล้วเนี่ยทราบแล้วฮะ แต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่อาจจะยังไม่ทราบ วันนี้ก็เลยอยากจะนำเสนอนะครับ วิธีการตรวจเช็คง่ายๆครับ โดยการคลิกเข้าไปที่ Bitkub นะฮะ แล้วก็ Copy ตัว Bitkub Next Address ของเรา หลังจากนั้นก็เข้าไปที่ตรงถ้วยรางวัลนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ มันคือตัว Rodem Board ที่เป็น portfolio ที่ที่เราสามารถที่จะเข้าไปตรวจเช็คในในตัวฟาร์มของเราครับ ให้เข้าไปที่ Dashboard หลังจากนั้นให้เรา Copy ตัวที่เรา Copy ตัว Bitkub Next ไว้นะครับ แล้วก็กดคลิกแล้วก็ติ๊กที่ Bitkub Chain ตัวนี้นะครับ ติ๊กถูกหนึ่งครั้ง ในหน้าสถานะตรงนี้ มันก็จะโชว์ว่าเรามีสินทรัพย์ที่อยู่ในฟาร์มคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ นี่คือส่วนเปอร์เซ็นต์ที่เราทำฟาร์มสินทรัพย์ทั้งหมด มูลค่ารวมของสินทรัพย์ของเราอยู่ที่เท่านี้ครับ รายได้รอรับเนี่ยครับ อยู่ที่เท่านี้ รายได้ที่รอรับมาจากไหนครับ รายได้ที่รอรับก็มาจากการทำ staking ฮะ staking ก็คือส่วนนี้ครับ ส่วนนี้ที่เรา stake ไว้ เนี่ยฮะ สี่จุดสามแปดสี่ห้า ก็คือ ก็คือเนี่ยฮะ สี่จุดสามแปด เนี่ยฮะมูลค่าของของตัวตัวเหรียญในกระเป๋าเรามีลูมิอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์สามห้า ก็คือ ห้าจุดศูนย์สามห้า เนี่ยนะครับ คิดเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดเจ็ดหนึ่งห้าหก บาท เท่ากับว่าหนึ่งลูมิเท่ากับ สามสิบสองจุดห้าหนึ่งสองห้า บาท นะครับ ส่วนตัว เมล็ดมะเขือเทศมีอยู่เก้าสิบหก คิดเป็นเงินก็คือ สามบาทแปดสิบเอ็ดจุดเก้าห้า สตางค์ ส่วนตัวกระหล่ำ อยู่ที่ สองร้อย สองร้อยกว่าบาทนะครับถ้าไปขายในตัวตลาดของเมกาแลนด์เราก็สามารถตั้งราคาตามนี้ได้เลยครับสมมุติผมจะขายที่อยู่ในตัวเมกาแลนด์เนี่ย ก็เราก็สามารถขายได้ในในราคานี้ได้เลย นะครับอาจจะบวกกำไรหรือไม่บวกก็ก็สุดแล้วแต่ ของแต่ละคนนะครับนะครับมูลค่ารวมก็อยู่ที่เท่านี้ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับที่ฝากไว้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำในคลิปนี้ต่อต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ